สวัสดีเด้อ FC ทุกท่านทุกๆคนเด้อ บาดนี้ เลขเด่นเลขดังเลขดีที่ทุกคนรอคอยก็มาแล้วเด้อ มาฮอดแล้ว มาถึงประเทศไทยเมืองไทยเรียบร้อย มาถึงมือปู่ขุนเรียบร้อยแล้ว คือเลขอิสราเอล เลขลับเมืองนอกนั่นละ เลขลับอิสราเอลนั่นละ เลขลับเมืองนอกนั่นละ ที่ว่าเดี๋ยวนี้มาถึงปู่ขุนแล้ว เหลือแต่ของเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวก้อนนั่นกะอิสราเอลเขาก็แตกได้อยู่เด้อ เขาแตกหยังตี เขาให้60 60บนนี่เห็นว่านี่ ได้06ล่างเนาะก็ถือว่าเขาได้อยู่แม่นเขาเข้าอยู่แม่นว่า เดี๋ยวนี้เขาก็มาอีกแล้ว FC ที่รอคอยหลายคนอยู่ดอกที่เนาะรอคอยหลายคนอยู่ เคยมีผู้คอมเมนต์ถามมาอยู่ว่า พันได้เลขเมืองนอกสิมาเลขอิสราเอลเลข อิสราเอลสิมาเลข เกาหลีสิมาเกาหลียังบ่มาแต่อิสราเอลมาแล้ว มาถึงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เขาก็มา จักคู่มาหลายคู่แน่อยู่แต่ว่ามัน เข้าตัวเดียวกับของปู่ขุนอยู่เข้าน้ำเข้าตรงนั้นของปู่ขุนอยู่3คู่เด้อ FC เด้อ ปู่ขุนที่ปล่อยไปก่อนรอบที่2รอบคัดนั่นละ เขารอบคัดของปู่ขุนอยู่ เขารอบคัดกับรอบแรกของปู่ขุนอยู่3คู่ ก็สิเอาให้เบิ่งได้ผู้ใดเบิ่งของปู่ขุนรอบคัด รอบเน้นนั่นก็สิเห็นดอกรอบแรกก็สิเห็นอยู่ เข้าไปเข้าตรงกันอยู่3คู่เด้อ1 2 3เขาให้มา8คู่บนล่างเด้อ เป็นเขาบ่ให้เลขเคียงมาดอกเสียวเลขเคียงบ่ปู่ขุนสิเคียงให้ เป็น แนวทางพ่อได้เบิ่งพ่อได้จับเอาเนาะ เขาบ่ให้เลขเคียงเขาบ่ให้เลขเด่นมาเด้อ เขาบอกแต่ว่าโตนั่นโตนั่นมักตัวนี้มักเท่านั้นมาเด้อ เขาบอกเขาสี่ทางมาแค่นั้นว่ามักตัวนั้นหน้าตัวนั้น เอาบาดนี้ปันสิ เป็นตัวใดมาตัวใดก็เขามาเบิ่งมาชมเด้อ FC เพราะว่าผู้เก่าผู้ใหม่ เขามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์มากดติดตามให้เด้อเดี๋ยวจะได้รู้จักของดีๆต่อไป ตลอด ยอดไลค์ยอดแชร์ก็คือกำลังใจปู่ขุนนั่นแหละ เขามาแล้วท่านไลค์ท่านแชร์ ท่านเบิ่ง จัก5 นาที10 นาทีไปกะกดไลค์กดแชร์ให้ เบิ่งจนจบบ่กดไลค์กดแชร์กะบ่ได้คือเก่าเด้ ชั่วโมงก็บ่บินชั่วโมงก็บ่เดิน เบิ่งไปแล้วกะ กดแชร์ กดไลค์กดไลค์กดยกโป้นั่นเวลาก็มาแล้ว กดแชร์ก็เพื่อให้คนรู้จักกันต่อไปหลายๆกดแชร์คือแชร์ให้คนรู้จักเนาะกดไลค์ก็คือกดยกโป้นั่นก็คือเวลาก็มั่นคงแล้วเบิ่งเท่านั้นเท่านี้ก็คือว่าแชร์แล้ว คือว่าไลค์ให้แล้ว แชร์ให้แล้ว กดไลค์คือกดยกโปเด้อให้เข้าใจ เพื่อสิได้มีเวลา มีกำลังใจให้ปู่ขุนเนาะเป็นกำลังใจให้ปู่ขุนเอา มาฮอดแล้ว เขามาเบิ่งแล้วก็สิเป็นตัวใดกะเชิญรับชมได้แล้วเด้อสิมีตัวเน้นตัวเด่นให้อยู่ดอกอ้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันก็มีมาสามตัวเขาก็มีให้เด้อเที่ยวนี้เด้อ บนรางเขาเคียงมา เลขเคียงบนราง เขาบ่จัดมาแล้วแต่ปู่สิจัดให้ เพื่อมันสะดวกในการ เบิ่งการสรรหา เพื่อสรรหาบนรางก็มี 0เลขเคียงเลขวิน1 3 3 4 4 5 5 6 5 6 7นี่คือเลขเคียงเขาเคียงนี่เลขเขา จับคู่มาแต่ว่าเขาบ่ทันเคียงนะปู่สิเคียงให้คือว่า ให้มันสะดวกผู้มักวิน ผู้มักเอาไปแลนวินไปประกบกันเนาะประกบ ที่ว่าเขาจับมาให้บ่ประทับใจก็จับเอาวินเอาเด้อ บาดนี้ก็จับคู่ก็มี จับคู่เขาก็จับให้มาคือ จับคู่ก็จับให้มาก็คือ คู่แรกอะ30คู่แรก30 70 70 77 77แล้วก็74 74 74แล้วก็17 17เลขที่ตรงกันกับของปู่ขุนมีอยู่สามคู่เด้อ FC คันผู้ใดส้มผู้ใดเห็นเลขปู่ขุนก็สิเห็นดอกว่าตรงกับตัวใดแน่ ตัวตรงก็คือ30 70 17เด้อตรงกัน บ่ได้นัดแนะกันนี่กับหลานเขาก็มาส่วนเขาแต่ว่ามันเขามาตรงกัน74 17 67 67 14 14 ที่เขาให้มา 14 แล้วก็ 45 45 เขาก็ให้เลขสามตัวมานำ สามตัวเขาก็ให้มาสองหางเด้อ เขาให้มาสองหางสองกลุ่ม 47 เขาให้เลขเบิ้ลมา สามตัว 7 แล้วก็ 5 3 0 เขาบ่ให้ตัวเด่นตัวเน้นมาเด้อ เอฟซีเด้อ แต่ว่าปู่ขุนสิเน้นให้ เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกับปู่ขุนก็มี ตัวเดียวกัน มันก็เป็นของปู่ขุนก็มีแหม มันเข้ากันแหม ปู่ขุนก็ให้ไปก่อนแล้วนะ ชุดต่องวดของปู่ขุนก็ปล่อยมาก็มีเห็นเนาะ เอฟซีก็สิเห็นกันทุกคนอยู่ดอก ต่องวด แล้วก็ชุดมาเน้น แล้วก็ชุดเน้น แล้วก็ชุดเต็ม แล้วก็ชุดบนล่าง ไอ้ชุดล็อกเงินล้าน ปล่อยมาสามสี่ชุดแล้วของปู่ขุนก็ได้ แต่ว่าเลขก็ใกล้เคียงกันนั่นละ เอฟซีผู้ว่า เอ้า เลขปู่ขุนคือมีหลายชุดหลายแบบแท้เนาะ มันบ่แม่นจั่งซั้นตัว ให้เข้าใจเด้อ คือหลายชุดหลายแบบหลายล็อกหลายเบอร์แท้ มันเป็นว่าเลขสูตรนี่มันหลาย ให้เอฟซีเบิ่งเอาว่าแต่ละสูตรแต่ละล็อกแต่ละรอบนี่ ปู่ขุนสิกลมตัวใดเน้นตัวใด ให้จับตัวนั้นละเด้อ เป็นตัวเอกเด้อ จั่งจับมาหากัน คันมักชอบตัวใดก็จัด ขัดตัวใดก็ผ่าน คือว่าเลขปู่ขุนนี่ มันหลายสูตรอีหลี เอาเพิ่นคันสิเอาเข้าหมดนี่ โอ้ย มันหลายสูตร เอาแต่สูตรเก่งๆนี่เข้าไปนี่ ถือว่าตับก็ยังเข้าห้าสูตรหกสูตรอยู่แม่นว่าแต่ละรอบอ่ะ ติดห้าสูตรหกสูตรอยู่ เข้าไป 10 ก็ติดห้า ติดหก ติดสาม ติดสี่สูตรอยู่ มันก็เบิ่งได้ มันว่าก็ติดก็เอฟซีก็ได้ทุกคนอยู่เหมือนแต่ละรอบ บ่แม่นบ่ อย่าว่ามันหลาย ให้สังเกตเบิ่งว่าตัวใดเพิ่น ตัวใดปู่เน้น สูตรใดมันเป็นเลขบ่ไกลกันดอก มันเป็นเลขจับๆกันเรียงกันอยู่นั่นล่ะ มันก็เน้นตัวเดียว สูตรนี้ก็มีตัวนี้ สูตรนี้ก็มีตัวนี้ คือเก่า ก็เบิ่งก็เห็น ก็เข้าใจเอาเด้อ บ่แม่นว่าสิ จับเข้าไปมั่วดิ ขันมั่วนี่บ่กล้าเฮ็ดบ่กล้าทำ คือว่ามันบ่ได้มามันกัน FC กะสิเป็นสะพานบุญให้ FC บ่ได้แม่นบ่ถ้ามันเข้ามานั่นก็คือเป็นสะพานบุญให้ทุกคู่ทุกคนอันนี้เลขลับอิสราเอลนี่กะหลานชายส่งมา4รอบแล้ว ก็เข้า3รอบบ่ดิ2รอบบ่ดิ2-3รอบบ่ดิ50ก็เข้า60ก็มาเข้า06บางหนึ่งหั่น บานนี้กะปู่คุณก็หัวตาเอาลงมานี่ละ2รอบ3รอบนี่ละรอบแรกบ่เข้าดอกบ่เข้าจักโต รอบ2บ่ได้เอาลงเข้า50รอบ3บ่ได้เอาลงเข้า06เข้า60ออก06เนาะเห็นบ่ บานนี้รอบ4นี่ปู่คุณเอาของหลานมาลง เอาของหลานมาออกอากาศให้เห็น ว่าเป็นจังใดเขาก็แน่นอนของเขาคือกัน เขาก็จัดหนักคือกันทั้งอิสราเอลก็ได้ ทั้งเกาหลียังบ่มาเด้อให้รอคอยจักคอยจักวางจักข้าว บาดนี้ก็ ให้เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเอาเขาก็ ให้ตัว วิ่งมาอยู่ดอกเขามีตัวมักอยู่แต่ว่าปู่คุณก็ว่าเขามักตัวปู่คุณมักตัวก็สิจัดให้เด้อ เขามักมาจังซี่เขาว่าเขามัก เจ็ด แต่ปู่คุณมักศูนย์ ปู่คุณก็เลยสิให้วิ่ง เขาว่าเขามักเจ็ด แต่ปู่คุณมักศูนย์ ก็เลยให้วิ่งศูนย์ ตัววิ่งศูนย์เนาะ วิ่งศูนย์ กับตัวร่องกับเจ็ดนี่แหละ นี่ตัวของเขาเด้อนี่เด้อของเขาเจ็ด ของปู่ขุนศูนย์ปู่ขุนสิเด่นเองศูนย์นั่น ศูนย์ปู่ขุนสิเป็นผู้เด่นเองเขาเด่นเจ็ดนี่ คือวิ่งศูนย์ล่องเจ็ดวิ่งเจ็ดล่องศูนย์ก็แล้วแต่ลูดเลยก็ได้ สำหรับปู่ขุนนี่ประกันศูนย์ เลขหลานมาว่าเจ็ดก็เลยเป็น07นี่ละ ตัวมักตัวแห้งของเขาก็ได้ แล้วบัดนี้ตัว สามตัวของเขานี่ หลักร้อยเขาหมดจุตัวเด้อเป็นตัวเด่นได้หมดจุตัวเด้ออย่าทิ้งเด้อ จัดได้เลยหลักร้อย เบิ่งหลักร้อยอยู่นำปู่ขุนนี่เขาได้หมดเลย477ถ้ามา เป๊ะเลยอยู่ในหลักร้อยอยู่ในกลุ่มหลักร้อยมีแน่นอนเลย แล้วบัดนี้ก็ ตัวกลมเด่นนี่ตัวหนึ่งเด้อนี่ตัวหนึ่ง กลมเด่น กลมเด่น นี่กะ ตัวนี้เขาก็ว่าเขาเด่นนี่เขาก็เด่นให้เน้นให้ตัวนี้ละตัวหนึ่ง แต่ปู่ขุนจะให้สองตัวนี่ คือ 30 กับ 70 ของเขาให้ 4 ของเขาให้ 30 กับ 14 นี่ตัวเน้นของเขา นี่ก็ตกกันตัวรองกับกลุ่มนี้ละตกกันหมดเด้อนี่เด้อ อย่าปล่อยถิ่ม อย่าปล่อยถิ่ม ให้เป็นตัวกันในหมดนี่ ปู่ขุนเอามาฝาก หลานส่งมาจากอิสราเอล ปู่ขุนเนี่ยจัดมาฝากพี่น้อง FC ทุกคนนั่นละ คือช่องของปู่ขุนเอามาได้ หลานก็ให้มาอนุญาต ช่อง 16 พารวย 16 พารวยพามาได้สองรายการนี่ คือหลานทั้งหมด หลานทั้งสองคนเลย ทั้งของเกาหลี ทั้งของอิสราเอล ได้หมด สำหรับปู่ขุนเอามาลงได้สบาย บ่ได้ลัก เพราะว่าเป็นหลานสาวกับหลานชาย พารวย แต่ว่าหลานสาวนั่น เขาเข้ามาห้าหกงวดแล้ว ของหลานสาว ของหลานชายเพิ่งจะเข้าสองงวด นี่เป็นงวดที่สาม ถ้าแม่นเข้าก็ได้ ส่งมาสี่งวด เข้าสอง หลุดหนึ่ง เข้าสองแล้ว นี่งวดที่สี่ เขาส่งมาจากอิสราเอล บางเทื่อตั้งแต่ก่อนเขายังบ่ทันทำยูทูบ เขาก็สัตว์ส่งมาเรื่อยอยู่ ได้เงินแสนเรื่อยอยู่ เขาก็ส่งมาว่าแม่นๆ เรื่อยอยู่ เขาว่าให้จัดให้เขาแน่ เขาก็จัดให้เขาอยู่ chanel อันนี้ก็เอามาออกให้เห็นเด้อ เอามาให้พี่น้อง FC เบิ่งเด้อ ให้เห็นกัน เพราะว่าหลานส่งมาก็บ่อุบอิบไว้ เอาแต่เจ้าของดอก เอาให้เห็นนำ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่าน ถ้าเลขเข้ามันติดตามได้ตลอดเด้อ จากทางช่อง 16 พารวย Channel ช่องปู่ขุนนี่ เอามาได้ตลอด คือติดตามกันได้ตลอด เห็นกันได้ตลอด เพราะว่าเอาได้ โทร เอาออกได้อากาศได้ตลอดเลย โทร เขาส่งมาปุ๊บก็ได้ปุ๊บทันทีเลย 063 091 ยังของเกาหลีบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยังของเกาหลี 91 7 7 5 8 เหลือของเกาหลีอดทนเอาจักหน่อยเด้อ ถ้าผู้ใดติดตามช่องปู่ขุน รับรองว่าเห็นแน่นอน ของดีๆ เด็ดๆ ซึ่งของปู่ขุนเอง ซึ่งของหลานสองคนนั่นล่ะ ทั้งสูตรของปู่ขุน ทั้งของหลานอิสราเอล หรือของเกาหลี เห็นแท้แน่นอน ได้เห็น ได้ชมตลอด ของเกาหลีนี่คือยังบ่ทันเห็นมา อดใจรอจักหน่อยเด้อ คงอีกบ่กี่มื้อดอก อีก 2-3 มื้อประมาณ ก็สิมาให้เห็นแล้วเด้อ เอา นี่คือของอิสราเอล เลขลับอิสราเอลส่งมาแล้วเรียบร้อย ผู้ที่สนใจเบิ่งอยู่กะ ผู้สนใจติดตามอยู่กะเบิ่งเด้อ คือว่านี่เลขตรงกันกับของปู่ขุนก็มี 030 70 17 ผู้ใดเห็นกะ มันก็อาจสิเป็นตัวกลับกัน แต่ว่ามันยังเป็นเลขตรงกัน เลขเข้าคือกัน อ้าว เบิ่งเด้อ บัดนี้อิสราเอลก็มาแล้ว เลขเคียง ปู่ขุนก็เคียงให้ 0 1 3 4 5 6 7 เลขเคียง ถ้าเขาจับให้บ่ประทับใจกะจับเอาเองเด้อ อันนี้เขาจับมาเอง แต่ว่ามันมาตรงกันกับของปู่ขุนเด้อ เขาจับมาเองก็เขียนตามเขาบอกเขาจับให้นั่นละ เขาจับคู่ให้กะ 30 70 77 74 17 67 14 45 สามตัวก็ 477 530 เลขวิ่งนั่นปู่ขุนจัดให้เองดอก ปู่ขุนมัก 0 เขามัก 7 ก็เลยให้วิ่ง 0 รอง 7 รูดเลยทั้ง 0 ทั้ง 7 นั่นล่ะเนาะ เขาก็มัก 7 ปู่ขุนมัก 0 มักคนละโตกัน แต่ว่ามันอยู่กลุ่มเดียวกันนะ เอา แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ผู้ใดนั่นเราก็ได้แคปหน้าจอให้นั่นเลยเด้อ ให้เห็น ให้เบิ่งโดนๆ อยู่ดอก เอา กะกลมเด่นกะคือ 30 70 14 ให้สามกลม อันนี้บนล่างเด้อ ยังบ่ทันตัดบนตัดล่างเด้อ เอฟซีเด้อ อาจโค้งสุดท้ายก็อาจสิตัด บ่ตัดก็จับเอาเด้อ มันมีแปดคู่หนึ่ง บ่หลายแม่นบ่ แปดคู่ก็ซ้ำเจ็ดคู่ 77 ก็บ่ได้กลับดอก นี่ละ บ่ทันจัดบนจัดล่าง คือว่ามีซ้ำนี้ เอฟซีเบิ่งแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาติดตามเด้อ ได้เบิ่งเดือนละสองรอบละ อิสราเอล อิสราเอลบ่มารอบตัดเด้ มารอบเดียว บ่คือเกาหลี เกาหลีมาสองรอบ มาโค้งสุดท้ายนำ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ล่ะ ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคน มีแต่โชคแต่ลาภเด้อ ติดตามปู่ช่อง 16 พารวย Channel ปู่ขุน แล้วก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคน ถืกหวยรวยเบอร์ สิ้นปีใหม่ไปนี่ก็ให้ได้รถป้ายแดงคนละคันละคัน ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดี